สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่ในเกม Date a Live นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับมี rate up มาใหม่นั่นเองนะครับ เป็น ตู้ rate up นะครับ Mayuri นั่นเองนะครับ เห็นเขาว่า Mayuri เนี่ยมันคล้ายกับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันที่ผมเปิดหาคลิปที่แล้วนะครับคุรุมินะครับเขาบอกว่ามันคล้ายกันมากนะ แต่ผมว่ามันไม่น่าจะคล้ายนะ เพราะว่า คือไอ้คอมเมนต์ที่ผมไปเห็นคอมเมนต์อังกฤษนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะพูดเล่นหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับอาจจะ มาดูกันนะครับว่าผมจะสุ่มได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับเพชรของผมนี่ก็เตรียมมาได้ แค่นี้นั่นเองนะครับ ก็ มาจัดมาเลยครับ ครั้งแรกจะทองไหมโอเค คือผมอะไม่ได้ไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ายังไงยังไงอะ การเปิดแบบนี้มันก็ คือผมรู้สึกว่า รู้สึกถึงครั้งที่แล้วอะครั้งที่แล้วไม่ได้ครั้งนี้มันก็ไม่ต่างกันหรอกนะผมรู้สึกอย่างนี้นะ เอามา อีกครั้งครับ ม่วงหรือเปล่าเอ้ยม่วงแน่ๆแหละเออมันไม่มีทางทองหรอกครับ เอาละ <laughs> เกลือเหมือนเดิมอ่ะเอาจริงนะครับถึงจะเป็น rate up ที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับเอาละอันนี้ผมมีห้าสิบ ต้องทองสักอันนั่นแหละนะครับ อันนี้คือเตรียมมาเปิดด้วยนะ เพราะผมคิดว่ายังไงยังไงผมเก็บเพชรไม่ทันหรอกนะครับ เกมนี้แม่งเพชรหายากมากนะครับเอาล่ะ ครั้งที่ สองครับ ไม่เฮ้ยมันไม่ทองแล้วเหรอ บักเปล่าเฮ้ย ทองสักอันมึงก็ไม่เจ๊งหรอกนะ ม่วงอีกแล้วโอ้ ตายโอเคโอเคยังได้เศษมาอัพตัวละคร ขอทองสักอัน โคโทริก็ได้ตัวไหนก็ได้มาเหอะ อืม ไม่ต้องลุ้นเลยนะครับ ไม่ต้องลุ้นเลยแหละผมว่า ยังไงก็ ทองครั้งสุดท้ายแล้วขอทองก็ทอง <sighs> ตัวแจกเริ่มต้นเลยนะประเด็น โอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่เราสุ่มขนาดนี้มันก็ไม่ได้เลยครับ What the fuck จริงดิเดี๋ยวผมหาดูก่อนนะครับว่ามีของแลกอีกไหมนะ อันนี้แลกมา สามอัน แล้วก็ ซื้อไม่ได้ แม่งนะครับโอ้ เอาละครับผมก็สรุปวันนี้นะครับเกลือนะครับก็ นะฮะเกลือมากนะครับก็สำหรับคนที่จะเปิดนะครับก็ อวยพรให้ได้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า